ผมนะครับจะต้องเป็นคนที่ทำครัวด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่าผมต้องการอาหารที่สดสะอาด และอร่อยนะครับ เพราะผมจะต้องเป็นคนที่ซื้อเครื่องครัวดีๆ เก็บไว้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเห็นเครื่องครัวที่ไหนที่มีคุณภาพดีๆ ผมจะซื้อเก็บไว้ อย่างเช่นผมได้ หม้ออัดแรงดัน ยี่ห้อยี่ห้อ Hawkins มานะครับนี่ อันนี้เลยนะครับนี่ซื้อด้วยมือตัวเอง แรกๆซื้อมานะครับ ผมเอ๊ะมันใช้งานยังไงนะอ๋อพอสังเกตอีกที ฝานี่ เป็นวงรี ปากหม้อก็เป็นวงรี เอาละครับ พอหลังจากนั้นเมื่อจับเคล็ดตรงนี้ได้แล้วเนี่ย ผมก็ทดลองใส่แล้วเออ การล็อกอะไรมันใส่ไม่ยากนะ แถมใส่แล้วเนี่ย เอ่อ ล็อกได้แน่นหนามิดชิดนะครับ pressure ไอน้ำที่เกิดจากแรงดันภายในไม่สามารถออกมาข้างนอกได้ เอาละผมก็มาลองดูนะครับ ปกติผมเป็นคนที่ต้มตุ๋นกระดูกหมูนะฮะปีกไก่น่องไก่ด้วยตัวเอง ปกติต้องใช้ถ้าเผื่อใช้หม้อธรรมดา ไม่ว่าจะใช้เตาไฟฟ้าหรือเตาแม่เหล็กนะครับ หรือเตาแก๊ส ผมใช้เวลาต้มตุ๋นเนี่ยถึงประมาณ สองชั่วโมงกว่าจะนิ่ม นะครับ และสามารถที่จะทำไม่ว่าจะทำต้มยำเป็ดตุ๋นหรือไก่ตุ๋นถึงจะสามารถที่จะทำได้นะครับ หลังจากนี้พอผมใช้หม้อแรงดันของ Hawkins แล้วเนี่ยนะครับ ผมใช้เวลาเปิดเตาแก๊สนี่นะครับ แค่ประมาณ สิบห้า หรือ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักครู่โดยที่ไม่ได้เอ่อเอ่อเปิดฝา อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ช่วงที่พอมันเดือดปั๊บนี่นะฮะข้างบนฝานี่นะครับ ลองตรงนี้นะครับ ลองบีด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  ตกใจครับ แต่ตรงนี้เป็นตัวสัญญาณเตือนให้รู้ว่า เอ่อสิ่งที่ตุ๋นอยู่ข้างในนี้เดือดแล้วอยู่ระหว่างการตุ๋น หลังจากที่ผมเอ่อต้มตุ๋นตรงนี้แล้ว หลังจากที่มันเดือดแล้วลองบีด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 แล้วเนี่ยประมาณสักครึ่งเอ่อทิ้งไว้พอมันเดือดปุ๊บทิ้งไว้ประมาณสักเอ่อสิบนาที แล้วผมก็ปล่อยไว้เลย หลังจากนั้นถึงจะเอากระดูกหมู หรือปีกไก่หรือน่องไก่นั้น ออกมาทำประกอบอาหาร จะเป็นใส่ เอามาทำต้มยำหรือแกงแกงจืด ต้มฟัก หรือต้มมะระโอ้โห นิ่ม นุ่มนะครับ แถมเนื้อเนื้อหมูเนื้อไก่เนี่ยไม่เละด้วยนะครับ กินอร่อยเลยครับ เอามาใส่นั้นใส่เครื่องปรุงไปเท่านั้นเลยครับ ผมกินได้ถึงสองมื้อสามมื้อ เยี่ยมครับตัวนี้ ต้องขอขอบคุณผู้ที่แนะนำผมเนี่ยยี่ห้อกิน ผมเลยประเภทเก็บใส่ตรงนี้ไว้เนี่ยทนุถนอมอย่างดีนะครับ เพราะผมจะต้องใช้มันประจำใครไม่รู้ก็ลองดู ครับ